กระสุนไร้ฤทธิ์กับเหรียญใต้รักแร้ ตำนานหลวงพ่อแดงแห่งแดนประหาร เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงเมื่อหลายสิบปีก่อนณเรือนจำบางขวางกรุงเทพ สถานที่ซึ่งแม้แต่ลมหายใจก็มีเสียงสั่นไหว เพราะที่นี่คือแดนสุดท้ายของนักโทษประหาร ในวันนั้นนักโทษชายคนหนึ่ง ซึ่งต้องคดีร้ายแรงถูกนำตัวเข้าสู่แดนประหารตามขั้นตอน มัดแขนมัดขา ปิดตาแน่นเตรียมรับความตายด้วยชุดยิงเป้า ซึ่งในยุคนั้นยังเป็นการประหารด้วยปืนแบบเต็มขั้นตอน เสียงฝีเท้าของเพชฌฆาตหนักแน่นในความเงียบก่อนที่เสียงเตรียมจะดังกังวานไปทั่วลานประหาร เล็ง แต่แล้ว กระสุนนัดแรกไม่ลั่น เสียงเงียบชะงัก เพชฌฆาตขมวดคิ้ว ต้องเปลี่ยนแมกกาซีนใหม่ ยิงอีกทีกระสุนลั่นแต่ไม่เข้า เหมือนจะมีบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่ปกป้องนักโทษผู้นั้นไว้จากความตายอย่างน่าอัศจรรย์ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศหนักอึ้ง ผู้คุมขอหยุดกระบวนการชั่วครู่ แล้วตรงเข้าตรวจค้นร่างกายอย่างละเอียด ปลดเชือกที่มัดมือมัดเท้า เปิดผ้าที่ปิดตาแล้วตรวจค้นไปจนถึงใต้รักแร้ สิ่งที่ทำให้ขนลุกวาบทั้งลานประหาร เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแจกแม่ครัวปี 2505 ถูกซุกไว้อย่างแนบเนียนราวกับตั้งใจให้ของดีซ่อนอยู่ใกล้หัวใจ เมื่อเหรียญนั้นถูกนำออก ขั้นตอนเริ่มใหม่อีกครั้ง เตรียม เล็ง และคราวนี้กระสุนทะลุเป้าทันที ผู้บัญชาการเรือนจำถึงกับอึ้ง เรื่องราวนี้ร้อนแรงถึงขนาดถูกเชิญไปออกรายการโทรทัศน์ชื่อดังในยุคนั้น เพื่อเล่าให้สาธารณชนฟังถึงปรากฏการณ์สุดลี้ลับที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่กว่า 20 ชีวิต จากวันนั้นชื่อของหลวงพ่อแดงกลายเป็นตำนาน และเหรียญรุ่นแจกแม่ครัวปี 05 ก็ถูกยกให้เป็นหนึ่งในของขลังที่แม้แต่ความตายก็ไม่กล้ารุกล้ำ